เออขอบคุณ เล่มาให้กินก่อนเดี๋ยวขนมอยู่ใครก็ให้คุย เออละลายหมด น้องแม่ รู้จักได้ยังไง รู้จักได้ยังไง ไม่รู้ใครจะไป
ตาย
ตรงมากจริงๆ สไปซี่ น้ำมีแต่อะไรบ้าง ฟองหมด แล้วจะบอกวันนี้ใส่น้ำไม่ได้สิบบาทมัน
ไม่ไรกับเราเลย
ตอนใส่น้ำไม่ได้ไปซื้อซื้อน้ำน้ำ
ลองหมดลองหมด
เยอะเยอะแล้วเอาเร็ว
แปะ
ไม่ยอมกินซองให้หน่อย
สอง
สองโอ้โห
จะไปกินอะไรอ่ะ ไก่หมดแล้วไก่หมดแล้ว
แต่ก็เอ็น
ไม่ได้เป็นซอง หิวหรือเปล่า ไม่ได้กินตามไก่ทีหลังเนาะ
เอาเร็วจ้าเร็วจ้ารู้สึกจะเยอะเยอะแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีซองให้แอมด้วย
อย่าบอกว่าตองหมด เอาต้องแกะตรง
จริงเหรอ
ไม่หมดหรอก
อย่าหลอกตัวเอง
อันนั้นซองเปล่านี่ค่ะพี่ทับอ่ะหรือซองมันแตกไม่ใส่วารสารเอ้ยไม่ใส่เอกสาร
เอาลูก
อ่ะก็เดี๋ยวซองหมดไง
ไป ไป ตอง
ค่ะ
เอา
นี่อ่ะแปะซอง
ตกใจหมด เอามือเอาเข้าไป
นี่ไงเมย์ถือซอสอยู่ไงพี่เมย์ก็เลยซอสเลย
เจอนี่ไงซอส แม่จ๋าเร็วๆจ้า
คุณช่างเป็นคนที่ขยันทำงานจริงๆเลยนุช
ฮะ
คุณขยันทำงานมาก
เอาไว้บอกว่าได้
เป็นหลักฐานเป็นหลักฐาน
เอาเอาใครเนี่ยใคร
อันนี้เพื่อนกูหรือมัมมี่วะเนี่ย
กินแบบหนังเขาไม่เลยเธอแอมมาถ้าจะ
แต่ว่าพี่บ่นเลยอ่ะ
เอ้า
ป้าวันนี้ป้าก็ไม่ทำไม่ได้ดิพี่แพ้ไป
หยุดก่อนจ้ะจิ๊ก
หมดแล้วนี่ไง
มีป้อนอาหาร
มันลาเบล มันลาเบล
แม่จะไปช่วยสิไม่ไปช่วยทำไมอ่ะ
ถามด้วยค่ะ
ปีที่วางไม่ได้ เอาล่วง เอาไม่ได้
ผิดด้านหรือเปล่าอ่ะ
<laughs>